ทุกคนคะวันนี้นะคะเราก็จะมาอ่านการ์ตูนแต่งเองค่ะการ์ตูนแต่งเองเรื่องหลงป่าเหรอ <laughs> ณห้องเรียนม ห้าทับเจ็ด มีสองคนที่เป็นเพื่อนสนิทกัน คนนี้นะคะก็จะชื่อว่าบอลนี่บอสค่ะ ไปดูกันเลยว่าชะตากรรมของเขาจะเป็นอย่างไร ครูภัสกร พรุ่งนี้เราจะไปปีนเขาป่ากันนะ อีกแล้วเหรอ น่าเบื่อจริง วันต่อมาบรึ้นบรึ้นผอ.ก็ได้มาพูด แบ่งกลุ่มกลุ่มละห้องระวังตัวด้วยในป่ามันซับซ้อน อืม นี่ค่ะ ขณะขึ้นเขา <laughs> นายแบ่งขนมกันบ้างเด้ <laughs> มานี่เด้โอ้ยไปเล่นบอลชุบกันเถอะเป่ายิ่งฉุบ ยี่สิบนาทีผ่านไป เพื่อนเพื่อนหายไปไหนอ่ะ นั่นเด้ ฮะ ทางแยก ไปไหนดี ฉันกลัวแล้วนะ ตรงไปแล้วกัน โอเค โอเค พวกเขาก็เดินตรงไป หกโมงเย็น ขณะที่เพื่อนๆกำลังจะกลับบ้าน สองคนนั้นเดินหลงป่ากึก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  หนึ่งทุ่มครึ่ง อะ บ้าน จะดีเหรอ ดีสิ มันมันติดเหวนะ สองคนนั้นก็เดินขึ้นบ้านนั้นไป น่ากลัว หารู้ไหมว่าบ้านนั้นอันตรายและไม่แข็งแรงเว้อ คืนนั้นมีพายุ เอียดอาด น่ากลัว ฉันกลัวแล้วนะ บ้านปลิวจนตกเหวฟิว เออ จ้า เฮ้อ ฝันไปเหรอ <laughs> เกาหล่อเลง <laughs> แต่ว่าก็มีสาระนะการ์ตูนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาไปเขาป่าเวลาไปเขาหรือไปป่านะคะ หรือไปที่ไกลๆอย่าเล่นอย่าคุยให้อยู่ในสายตาผู้คนหรือพ่อแม่นะคะก็ เป็นห่วงนะ อย่าเป็นแบบสองคนนี้นะคะ อืมนี่ อาจจะเกิดอันตรายกับท่านผู้ชมก็ได้นะระวังตัวไว้ด้วยค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ลาไปก่อนค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย เป็นห่วงนะระวังตัวด้วย